โตโยต้ากลับมาอีกครั้งกับหนึ่งในรถยอดนิยมที่สุดของคนไทย กับรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Toyota Corolla Cross ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยี พร้อมเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถยนต์ครอบครัวให้หรูและล้ำกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด รุ่นนี้คือการยกระดับจาก Corolla Cross เดิมไปอีกขั้น ทั้งในด้านรูปลักษณ์การขับขี่ และความสะดวกสบาย ตั้งแต่แรกเห็น 2026 Corolla Cross โฉมใหม่นี้ ให้ความรู้สึกหรูหรากว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกับโลโก้โตโยต้าอย่างสวยงามเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยว และมีมิติยิ่งขึ้น เพิ่มความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ และกันชนท้ายที่ปรับดีไซน์ ให้ดูพรีเมียมขึ้นมีทั้งความบึกบึน และความเรียบหรูในสไตล์เดียวกับรุ่นใหญ่เราสี่ ตัวรถถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA รุ่นล่าสุดที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง และสมดุล ทำให้การขับขี่นิ่ง และมั่นคงมากขึ้น แต่ยังคงขนาดกระทัดรัดพอเหมาะกับการใช้งานในเมืองไทย ขับคล่องเข้าจอดง่าย และยังให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยมสำหรับการขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ภายในหรูหราขึ้นกว่าเดิม ด้วยวัสดุคุณภาพสูงแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่เรียบแต่พรีเมียมมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางเบาะหนังแท้แบบนุ่มสบาย พร้อมระบบปรับไฟฟ้า และระบายอากาศเพิ่มความหรูในสไตล์รถยุโรป พื้นที่ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิม โดยเฉพาะที่นั่งด้านหลังที่ให้พื้นที่วางขา และศีรษะมากขึ้นเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและคนที่ต้องการความสบายในการเดินทางไกลส่วนด้านหลังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ พร้อมระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้า เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ขุมพลังของ Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นจุดเด่น เพราะมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ล่าสุด ที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Dynamic Force ให้พละกำลังสูงสุด ประมาณ 200 แรงม้าแรงขึ้นกว่ารุ่นเดิม แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันระดับ 25 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบส่งกำลังเป็นแบบ eCVT ที่ให้อัตราเร่ง ต่อเนื่องและนุ่มนวลพร้อมโหมดการขับขี่ 3 รูปแบบได้แก่ Eco Normal และ Sport ให้เลือกตามสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ระบบกันสะเทือนและช่วงล่างถูกจูนใหม่ ให้การขับขี่มั่นคง และนุ่มนวลมากขึ้นแม้ขับบนถนนขรุขระหรือพื้นต่างระดับในกรุงเทพก็ยังรู้สึกสบายส่วนพวงมาลัยไฟฟ้าก็ตอบสนองไวและแม่นยำขึ้นเหมาะสำหรับทั้งผู้ชาย และผู้หญิงที่ต้องการรถ SUV ที่ขับง่ายแต่มั่นใจทุกเส้นทาง แน่นอนว่า Toyota ไม่ลืมที่จะจัดเต็มด้านความปลอดภัยกับระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุด ที่รวมฟีเจอร์สุดล้ำอย่างระบบเตือนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบอ่านป้ายจราจรอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทย รุ่นเริ่มต้นอาจอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาท และรุ่นท็อปไฮบริดพรีเมียมลักชัวรี่อาจอยู่รัก